ประเมินทิศทางวันนี้ยังไงบ้างรวมถึงอยากให้วิเคราะห์ภาพรวมของเดือนธันวาคมหน่อยครับแรงส่งจากเรื่องของกองทุนลดหย่อนภาษีต่างๆจะดันให้บ้านเราพอจะขยับปรับบวกขึ้นได้ไหมครับรวมถึงทิศทางฟันฟลอด้วยครับ
ครับก็ผมคิดว่าทิศทางของตลาดนี้เนี่ยน่าจะมีปัจจัยที่น่าติดตามหลายอย่างนะครับ
ครับ ครับ
ปัจจัยที่สำคัญที่ผมคิดว่าตลาดให้ความสำคัญก็คือการประชุมธนาคารกลางสำคัญทั้งในและต่างประเทศในเดือนนี้นะครับแต่ไฮไลท์เนี่ยก็คงจะอยู่ที่การประชุมเฟดในวันที่ 17 ถึงวันที่ 18 ธันวาคม เพราะว่าทางตลาดเนี่ยก็มีการคาดการณ์มีการเปลี่ยนแปลงนะครับรวมถึงตัวเราเองเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงคือเดิมเนี่ยอัตรา เงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยมีการปรับลงมาต่อเนื่องแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีการชะลอตัวแล้วก็มีการ กระดกหัวขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับตัวการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐยังคงแข็งแกร่งอยู่แล้วก็รวมถึงตัวเลขต่างๆของสหรัฐเนี่ยก็ยังบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังมีความทนทานต่อเรื่องของการ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการประชุมเดือนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 4.5 ถึง 4.75% ในส่วนของ Fed Watch 2 เนี่ยก็มีการประเมินโอกาสการลดดอกเบี้ยในเดือนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 60% เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีการมองสวนกับตลาดนะครับว่า
ค่ะ
เฟดเนี่ยน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยซึ่งความชัดเจนของการคงหรือไม่คงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็คงจะรอในช่วงของกลางเดือนนี้นะครับแต่หลังจากที่มีความชัดเจนของการประชุมเฟดแล้วเนี่ยผมคิดว่าตลาดเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวขึ้นได้หลักๆมาจาก3เหตุผลนะครับเหตุผลแรกก็คือเรื่องของโมเมนตัมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ย
ครับ
น่าจะเร่งตัวขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขการส่งออกของไทยในเดือนตุลาคมเนี่ยที่ออกมาในช่วงปลายเดือนที่แล้วเนี่ยออกมาเติบโตถึง
ค่ะ
14.6% ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยน่าจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเกี่ยวกับโมเมนตัมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีนี้ต่อเนื่องจนถึงปีหน้าด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่เราเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็มีการเร่งการเบิกจ่ายงบประมาณต่างๆที่ทำให้มีการเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าสู่ระบบรวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐด้วยอย่างที่2ก็คือเราคาดหวังเรื่องของเงินกองทุนลดหย่อนภาษีนะครับซึ่งปกติเนี่ยจะไหลเข้ามากสุดในเดือนธันวาคม
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยน่าจะผลักดันให้เซ็ตเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นได้ส่งท้ายปีนี้นะครับแล้วก็รวมถึงตัวโอกาสที่เงินบาทเนี่ยจะกลับมาแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นเพราะว่าถ้าเราไปดูสถิติในช่วงเดือนธันวาคมต่อเนื่องถึงเดือนมกราคมเนี่ยก็เป็นฤดูกาลที่เงินบาทมักจะแข็งค่าขึ้นครับผม
ครับ ครับ อา
ก็
อืม
นะฮะ
มาจากเรื่องของฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับที่
ค่ะ
ครับ
เข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นต่อเนื่องถึงต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูทางสถิติเนี่ยโอกาสที่หุ้นไทยจะปรับตัวขึ้นในเดือนธันวาคมก็มีค่อนข้างสูงนะครับ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ก็ให้ผลตอบแทนประมาณสักบวก
ครับ
1.7% ครับผม
ค่ะ
อืมครับ
ดังนั้นมองว่าปลายปีแบบนี้เนี่ยด้วยปัจจัยอะไรเรายังรออยู่หลายอย่างโมเมนตัมยังไม่ชัดเจนโอกาสที่ 1,400 จะยังไหวสำหรับสิ้นปีไหมคะประเมินยังไงแล้วก็ขอหุ้นแนะนำสำหรับวันนี้ด้วยค่ะ
จริงๆผมเชื่อนะครับว่า 1,400 จุดเนี่ยของเป็น downside ตรงด้านล่างจุดแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยคงจะไม่ได้ปรับลงไปถึงระดับตรงนั้นนะครับถ้าเกิดปรับลงนั้นจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีมากในการเข้าซื้อนะครับแต่ผมคิดว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยน่าจะประคองตัวอยู่แถวประมาณแนวรับเนี่ยอยู่ที่
อืม ค่ะ ค่ะ
1,400 ถึง 1,410 จุดนะครับส่วนแนวต้านของเดือนนี้เนี่ยหลักๆจะอยู่ที่ 1450 กับ 1470 ครับผม
ค่ะ
ส่วนหุ้นที่เราแนะนำนะครับก็ขอเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่น่าจะเป็นเป้าหมายการลงทุนของกองทุน
ค่ะ
TESG อย่างเช่น
ครับ
CPALL นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้น blue chip ที่ได้มี ESG rating เนี่ยอยู่ในระดับ Double A ขออภัยครับ Triple A นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวโน้มกำไรไตรมาส 4 เนี่ยน่าจะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter นะก็เป็นช่วงที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ
High Season นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นหุ้นที่มีแนวโน้มกำไรเติบโตในช่วงปีนี้แล้วก็ปีหน้าต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับครับ อืม
ค่ะ
ก็เราให้เป้าราคาเหมาะสมตามปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่79
ครับ
บาทครับผม
ครับครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณอภิชาติครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ